วันนี้นะครับผมได้มาร่วมประชุมปรึกษาหารือในเรื่องของปัญหานะครับที่ท่านสวลงในพื้นที่ของภาคใต้มาพบปะประชาชนพี่น้องประชาชนเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้นำเสนอปัญหาเป็นนโยบายเป็นโครงการที่ดีมากครับ ที่ท่านสามารถลงมารับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนได้ วันนี้ถือว่าพวกเรานะครับชาวภาคใต้นะครับโดยเฉพาะอำเภอตะกั่วทุ่ง มีความยินดีและก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราโชคดีมากๆครับที่ท่านมาแก้ปัญหาให้ และก็ให้หน่วยงานราชการ ที่เกี่ยวข้องมาร่วมด้วยนะครับ ในวันนี้รวมถึง ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาที่ได้เข้ามาแก้ปัญหา ให้พวกเราด้วยในวันนี้ครับก็ ยินดีมากขอบคุณมากครับท่านที่ได้มา เยี่ยมพวกเราและก็นำปัญหาของเราไปแก้ไขครับขอบคุณครับ
คณะสวเคลื่อนที่ได้ลงพบปะประชาชนนะครับ ทางหมู่บ้านผมก็ได้ เสนอแนะไปหลายข้อ ซึ่งเป็นปัญหาของหมู่บ้าน เรื่องแรกก็คือเรื่องเอกสารที่ดินที่ทุ่งเลี้ยงสัตว์ที่มี 7,800 กว่าไร่ ก็อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของ คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ เรื่องกรรมการหมู่บ้านที่ว่าไม่มีค่าตอบแทนที่ต่างจากอสมจรบพวกนั้นนะครับ ตรงนี้ก็วันนี้ก็ทางสวได้มารับ ข้อมูลข่าวสารและก็นำปัญหาบางอย่างก็แก้ในที่ประชุมได้บางอย่างก็รับไปแก้ต่อที่ทางสภา อันนี้ก็ทางผมก็ขอขอบคุณท่านสวมากที่มารับฟังปัญหาของ ประชาชนในหมู่บ้านขอบคุณมากครับ
มาที่นี่บ้านนากลางหมู่ 9ด้วยความชื่นชมแล้วก็ได้ทราบข้อมูลที่เกิดจากการรวมตัวของเกษตรกร ที่จะทำให้พืช มีลักษณะที่เป็นพืชอินทรีย์นะครับซึ่งผมมองว่าการได้มาเยี่ยมพื้นที่แบบนี้ของสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนอกจากจะเป็นการให้กำลังใจกับเกษตรกรแล้วเนี่ยยังมารับฟังปัญหาและความเดือดร้อนของเกษตรกรและพี่น้องชาวบ้านที่อยู่บริเวณนี้เกษตรกรเขาพูดถึงเรื่องตลาดกลางเราก็อยากจะเห็นว่าการดำเนินการเพื่อแก้ปัญหา ทางการเกษตรหรือเพิ่มอาชีพสร้างรายได้ให้เกษตรกรเนี่ย มันจำเป็นต้อง ทำให้เกิดแบบครบวงจรตั้งแต่การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ในการผลิต ตั้งแต่การผลิตตามความต้องการของตลาดหรือที่เราเรียกว่าเกษตรแม่นยำหรือเกษตรแปลงใหญ่ เพื่อลดต้นทุนการประกอบอาชีพของเกษตรกร แล้วให้เกษตรกรผลิตสินค้ามาแล้วขายได้อย่างแน่นอนแม่นยำเอาความได้เปรียบของพื้นที่เนี่ย มากำหนดการสร้างอาชีพ สร้างผลิตผลทางการเกษตรหรือการเพิ่มคุณค่าทางการผลิต แล้วนำไปสู่ตลาด ส่วนราชการต่างๆได้ยิ่งลงไปหาชาวบ้านให้มากขึ้นงั้นผมคิดว่าการมาวันนี้นอกจากเป็นความประสงค์ที่จะมา ติดตามชื่นชมความก้าวหน้าของ เกษตรกรที่เขายกระดับคุณภาพชีวิตเขาแล้วเนี่ยเรายังมารับทราบปัญหาและอุปสรรคบางปัญหาก็จะรับไปแก้ไขนะครับจากความร่วมมือของส่วนราชการต่างๆขอบคุณนะครับ